ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 3 ดิฉัน นางสาวอิสราภรณ์ หงษ์ทัพ ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ประวัติส่วนตัว นางสาวอิสราภรณ์ หงษ์ทัพ เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2540 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่ ตำบลตาเป๊ก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี จากสาขาวิชาการสอนภาษาไทย คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น บรรจุเข้ารับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ในโครงการครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น รุ่นที่ 6 ณ โรงเรียนห้วยราชพิทยาคม อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ข้อมูลปฏิบัติการสอน นางสาวอิสราภรณ์ หงษ์ทัพ ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งราชการของโรงเรียน ดังนี้ รับผิดชอบการสอนในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 รับผิดชอบการสอนในกิจกรรมผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมชุมนุมภาษาพาเพลิน กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สื่อสารผ่านภาษาอย่างสร้างสรรค์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และได้รับการแต่งตั้งเป็นครูที่ปรึกษานักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ในกลุ่มบริหารงบประมาณ งานสำนักงานกลุ่มบริหารงบประมาณ งานระดมทรัพยากร งานเจ้าหน้าที่การเงิน การบัญชี งานจัดเก็บรายได้สถานศึกษา งานบริหารพัสดุ หัวหน้างานโรงเรียนแกนนำพิการเรียนร่วม คณะทำงานพิธีกรโรงเรียน และประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย งานคหกรรมและจัดตกแต่งสถานที่ในสถานศึกษา ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่เวรวันศุกร์และเวรรักษาการวันหยุด ตามคำสั่งปฏิบัติราชการของโรงเรียน รายงานผลการปฏิบัติด้านที่ 1 การปฏิบัติตน นางสาวอิสราภรณ์ หงษ์ทัพ ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกาแบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้ทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่การสอนและการร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ ทั้งเป็นผู้แนะนำศิษย์ในทางที่ดี สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม ให้กับผู้เรียนและบุคคลใกล้ชิด มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รายงานผลการปฏิบัติด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน นางสาวอิสราภรณ์ หงษ์ทัพ มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักความมีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งสอดคล้องกับจุดประสงค์ของการเรียนรู้ โดยมีการวัดและประเมินผลที่แตกต่างกันออกไป ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับนักเรียน มุ่งพัฒนานักเรียนให้มีความโดดเด่นในด้านความรู้ความสามารถมากยิ่งขึ้น และยังสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนตลอดเวลา ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย โดยการนำเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อช่วยส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น และนอกเหนือจากการปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอนแล้ว ผู้รับการประเมินยังให้ความร่วมมือในการเข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษาที่จัดขึ้นทุกกิจกรรม โดยนำความรู้และประสบการณ์ มาแลกเปลี่ยนกับคณะครู และน้องนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู เพื่อให้เกิดการเรียนรู้และการพัฒนา เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงาน และผลที่เกิดจากความตั้งใจในการทำงานและพัฒนาตนเอง ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้น เกิดรางวัลและผลงานที่น่าภาคภูมิใจดังนี้ 1. นางสาวอิสราภรณ์ หงษ์ทัพ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การนำเสนอแผนการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ TPACK Q CBL และ PBL ตามโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น 2. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันกวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ กาบยานี 11 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน 3. ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน การแข่งขันการจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน ผู้รับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเท พัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่ได้ให้เกียรติมาประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ทั้งให้คำแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อการพัฒนาผลการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้น อันจะส่งผลที่ดีให้แก่ทางราชการและนักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และจะเป็นพลังอันสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบคุณค่ะ